โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูอิ๋วอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนออนไลน์กันค่ะ ในบทเรียนหน่วยแรกของเราเลยนะคะ ชื่อเรื่องว่าหน่วยปฐมนิเทศอยากเรียนกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปชมกันเลยค่ะ มาเรียนรู้เรื่องหน่วยปฐมนิเทศ โรงเรียนของเราชื่อว่าโรงเรียนเทศบาล 10 อนุบาลเทศบาลเมืองสระบุรี สังกัดสำนักการศึกษาเทศบาลเมืองสระบุรีค่ะเด็กๆ ผู้อำนวยการสถานศึกษาชื่อผอ.ธนิชาแสงไพโรจน์ค่ะ คุณครูประจำชั้นอนุบาล3/3ชื่อ นางสาวนฤมลแสงจันทร์ค่ะ ค่ะเด็กๆได้รู้ชื่อโรงเรียน ชื่อผอ.แล้วก็ชื่อครูอิ๋วไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆล่ะคะ ชื่อและนามสกุลว่าอะไรเอ่ยจำได้หรือเปล่าคะ นอกจากจะจำได้แล้วนะคะ เด็กๆจะต้องเขียนชื่อและนามสกุลตัวเองให้ถูกต้องด้วยนะคะ อย่าลืมฝึกฝนเขียนชื่อและนามสกุลของตัวเองด้วยนะคะ วันนี้ครูอิ๋วจะมาสอนเด็กๆกล่าวคำทักทายให้ถูกต้องค่ะ เด็กผู้ชายต้องพูดว่ายังไง และเด็กผู้หญิงต้องพูดว่ายังไง เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ กล่าวคำทักทาย เด็กผู้ชายพูดว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ เด็กผู้หญิงพูดว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายๆแค่นี้เอง ผู้ชายพูดว่าสวัสดีครับ ผู้หญิงพูดว่าสวัสดีค่ะ และวันนี้นะคะครูอิ๋วมีเพลงและภาพประกอบมาให้เด็กๆได้ฟังกันค่ะ ชื่อเพลงว่าเด็กดีทักทายสวัสดี ส่วนวันนี้นะคะครูอิ๋วก็ต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ
เจอกันที่ไหน ยกมือไหว้ ทักทายกันไว้ สวัสดีครับ
เจอกันที่ไหน ยกมือไหว้ ทักทายกันไว้ สวัสดีค่ะ
เจอกันที่ไหน ยกมือไหว้ ทักทายกันไว้ สวัสดีครับ
เจอกันที่ไหน ยกมือไหว้ ทักทายกันไว้ สวัสดีค่ะ